สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการ ให้ข้อมูลการติดต่อเพื่อศึกษาธรรมะออนไลน์กับผมนะครับ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของวิธีการติดต่อเขาบอกก่อนนะครับว่า ผมสอนอะไรนะครับ แล้วก็เราเรียนกันยังไงเพราะว่าผมสอนธรรมะ <coughs> ใน อันดับที่หนึ่ง สอนธรรมะที่ตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ แบบเป๊ะๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญา <coughs> ซึ่งในเรื่อง3ส่วนประกอบเนี่ย3องค์ประกอบเป็นเรื่องหลักเลยนะครับ แต่ในขณะที่ ท่านมาเรียน ท่านเข้ามาเรียนทางไลน์หรือติดต่อผมส่วนตัวหรือมาเรียนที่วัดแดง ท่านผมเข้าใจท่านว่าท่านต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรม ท่านมีปัญหาเรื่องการค้าขายการประกอบอาชีพมีปัญหาการค้าขายที่ดินแล้วไม่ประสบความสำเร็จ มีปัญหาในเรื่องของ ทุกขเวทนาด้วยโรค นะครับบางคนก็ มีเรื่องของการโดนกระทำโดยสิ่งที่มองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆคือ ทุกปัญหา ท่านมาแล้ว ท่านทุกข์มา แล้วผมจะมาให้ท่านเนี่ย มาเรียนแบบทุกข์เนี่ย มันไม่ได้ ท่านก็ไม่ไหว ดังนั้นผมจะต้องทำให้ท่านลุกขึ้นยืนขึ้นมาได้ก่อนดังนั้นผมจึงมี ในส่วนอื่น นะฮะในลำดับที่2ก็คือ การ ให้เคล็ดลับบอกวิธีการ โดยที่ผมเนี่ยอาจจะบอกได้ส่วนหนึ่งแต่คนที่บอกได้เก่งกว่าผม แบบคนละขั้วกันเลยกับผมนะ คือเขาเก่งกว่าผมมากนั่นคืออาจารย์นนท์ที่อยู่กับผม ซึ่งท่านที่จะอยากจะฟัง คำตอบอะไรก็ตามอะไรก็ได้คำถามอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยวกับธรรมะก็ได้ นะครับ ท่านลองถามมาแต่ การถามของท่านแบบนี้ จำเป็นต้องมี ดอกไม้อะไรก็ได้ธูป3ดอกเทียน1เล่ม และ ค่าครู3บาท ซึ่งจะใช้ในการชำระหนี้สงฆ์ให้กับท่านนั่นแหละผมไม่ได้มาใช้ มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ และการทำคำถามแบบนี้ท่านจะต้อง มาที่วัดแดงประชาราษฎร์ในวันอาทิตย์ผมเริ่มให้ทานข้าว8โมงเช้า9โมงเรียน เลิกประมาณบ่ายโมง นั้นเดี๋ยวผมหาจังหวะให้ท่านเองแต่การมาบอกตรงนี้ไม่ใช่ว่า จะเป็นการเชื้อเชิญให้มาแต่ผมมีเงื่อนไขว่าคุณต้องมาฟังธรรม คุณต้องมาปฏิบัติให้เห็น ว่าคุณได้สมาทานศีลและคุณได้ตั้งใจที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองผมจะสอนในเรื่องศีลสมาธิปัญญาให้ก่อน แล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งผมจะเปิดโอกาสให้คุณถาม เพราะฉะนั้นคุณก็ต่อแถวเดินเข้ามา ให้คนละหนึ่งคำถาม คนที่จะตอบคืออาจารย์นนท์ผมจะประกอบ ช่วย ในการที่อาจารย์นนท์ต้องการความช่วยเหลือผมจะช่วยเขา เพราะฉะนั้นคนที่เป็น ครูจริงๆก็คืออาจารย์นนท์และ ครูของอาจารย์นนท์ซึ่งผมไม่บอกว่าเป็นใคร นะครับเพราะฉะนั้นเจอกันได้ที่วัดแดงประชาราษฎร์แต่แลกกับการปฏิบัติ ถ้าไม่ต้องการปฏิบัติมาถามอย่างเดียวผมกับอาจารย์นนท์ไม่ตอบนะครับไม่ช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ไปคือสิ่งที่เราต้องอาศัยบุญของเราทั้งสองคนช่วยท่าน นั้นท่านก็จะต้องสร้างบุญ เพื่อตัวท่านเองไม่ใช่ตัวผมแต่ผมมาเพื่อสอนเพื่อแนะนำนั้นคำถามอะไรก็ได้ผมบอกไปแล้วนะผมไกด์ไปแล้วคุณจะทุกข์ทรมานเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ คุณเข้ามาถาม นั้นเจอกันที่วัดแดงประชาราษฎร์และการเรียนของผมก็คือการเรียนผ่านไลน์ก็ไลน์กลุ่มซึ่งมีกลุ่มธรรมะโลกทิพย์เป็นห้องสอนธรรมะนะฮะแล้วก็มีห้องบอกบุญแล้วก็มีห้อง หนุนอาชีพผมส่งเสริมอาชีพด้วยแล้วก็ห้องวัตถุมงคลห้องที่4นั้นมีทั้งหมด4ห้องดังนั้นถ้าท่านอยากจะเข้ามาเรียนท่านลองเข้ามาในห้องหนึ่งก่อนก็คือห้องสอนธรรมะมีประมาณเกือบ 4,000 คนดังนั้นติดต่อมาทางไลน์ส่วนตัวของผมก็คือ ไลน์ ID เด็กวัด98 DEKWAD 98 นะครับ DEKWAD 98 เพราะฉะนั้นอ่านว่าเด็กวัด98เพราะฉะนั้นท่านติดต่อมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้เข้ากลุ่มให้ผมพิจารณาก่อนนะครับ